วันใดวันหนึ่งนะฮะมันก็อาจจะยิงใส่ลอนดอนก็ได้ แต่ถ้ามองในแง่ของการป้องกันภัยอากาศยูเครน มีระบบป้องกันภัยอากาศที่ดีกว่า และณขณะนี้ครับรัสเซียก็มีขีปนาวุธร่อนนะครับเป็นรุ่นเก่า ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นรุ่น KS-101 สามารถที่จะปล่อยมาจากแผ่นดินแม่ของรัสเซีย แล้วก็โจมตีลอนดอนใช้เวลานานถึง90นาทีหรือประมาณ1ชั่วโมงครึ่งครับ ขีปนาวุธแบบนี้ก็จะมีการใช้หัวรบประมาณครึ่งตัน แล้วก็มีค่า error ประมาณ2เมตรครับ ขีปนาวุธ KS-101 นั้นมีพิสัยการทำการอยู่ที่ 2,800 กิโลเมตร ซึ่งส่วนใหญ่แล้วครับก็สามารถโจมตีพื้นที่ในโซนยุโรปได้ครับยกเว้นสเปน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มีประเด็นทางด้านวงการทหารนำมาเสนอกันนะครับซึ่งในประเด็นนี้ก็น่าจะมีส่วนพัวพันกับสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครน ในกรณีที่อังกฤษนะครับก็ถือว่าเป็นพันธมิตร ที่มีส่วนร่วมครับในการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือยูเครน และก็ในเรื่องของการเมืองที่มันหนักข้อที่สุดนะฮะเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ กับกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษนะครับได้มีการออกมากล่าวว่า พวกเขานั้นจะปิดหูปิดตา ให้ยูเครนนั้นใช้อาวุธของอังกฤษแล้วก็ไปโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซียได้ มันก็เลยสร้างเป็นประเด็นที่เดือดดาลกันพอสมควรนะครับในแง่ของประเด็นทางด้านของการเมืองระหว่างประเทศนั่นก็คือรัสเซียและอังกฤษนะครับก็มีการโต้กันไปโต้กันมา จนมาถึงในอังกฤษนะครับก็มีทางด้านผู้เชี่ยวชาญ ก็น่าจะเป็นอดีตนายพล ท่านหนึ่งมีชื่อว่า เซอร์ริชาร์ดบารอนครับ นายพลท่านนี้ครับก็ได้มีโอกาส ไปออกสถานีโทรทัศน์ กับบรรณาธิการด้านการป้องกันชื่อดัง มีชื่อว่านายเจโรมเซกี้ ทางด้านนายพลเซอร์ริชาร์ดบารอนนั้นได้มีการพูดถึงนะครับว่า หากรัสเซียเนี่ยต้องการจะโจมตีอังกฤษ พวกเขามีสิทธิ์ที่จะทำได้ และก็สามารถโจมตีอังกฤษได้ทุกทิศทาง 360 องศา หรือบางทีพวกเขาอาจจะโจมตีบนแผ่นดินแม่ โดยมีการใช้พวกขีปนาวุธนะครับแล้วก็ยิงเข้ามาใส่ หากพวกเขาคิดการใหญ่ที่จะโจมตีอังกฤษ บนแผ่นดินแม่ของรัสเซีย ลูกขีปนาวุธนะครับมันใช้เวลานานถึง90นาทีนะครับกว่าจะมาถึงดินแดนของลอนดอน แต่ก็คิดว่ามันน่าจะมีการถูกยิงตกก่อน บนดินแดนของยูเครน ซึ่งทางด้านนายพลเซอร์ริชาร์ดบารอนนั้นก็ยังมีการกล่าวเตือนว่า หากว่ารัสเซียคิดจะโจมตีอังกฤษนะครับ พวกเขาเนี่ยอาจจะมีการล่อนขีปนาวุธนะครับประมาณ 60 ถึง 90 พุ่งตรงมายังเกาะอังกฤษ ทีนี้มันก็เลยมีการมาตั้งคำถามว่าและอังกฤษจะเอาชนะพวกมันได้อย่างไร ในแง่ของการสกัดกั้นครับ ซึ่งนายพลท่านนี้ก็กล่าวว่าเราเองนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วเขาก็มีการพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าหากว่าจะมีการนำมาเปรียบเทียบกัน ที่เกี่ยวข้องกับระบบป้องกันภัยอากาศที่อังกฤษมีกับยูเครนมีณขณะนี้อังกฤษดูเหมือนว่าเราไม่มีพวกมัน ในขณะที่ยูเครนมีทุกสิ่งทุกอย่างครับที่ตะวันตกส่งไปให้แล้ว และเขาก็บอกว่าขีปนาวุธที่มันมีการถูกยิงใส่ยูเครน วันใดวันหนึ่งนะฮะมันก็อาจจะยิงใส่ลอนดอนก็ได้ แต่ถ้ามองในแง่ของการป้องกันภัยอากาศยูเครน มีระบบป้องกันภัยอากาศที่ดีกว่า และณขณะนี้ครับรัสเซียก็มีขีปนาวุธล่อนนะครับเป็นรุ่นเก่า ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นรุ่น KS-101 สามารถที่จะปล่อยมาจากแผ่นดินแม่ของรัสเซีย แล้วก็โจมตีลอนดอนใช้เวลานานถึง 90 นาที หรือประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งครับ ขีปนาวุธแบบนี้ก็จะมีการใช้หัวรบประมาณครึ่งตัน แล้วก็มีค่า error ประมาณ 2 เมตรครับ ขีปนาวุธ KS-101 นั้นมีพิสัยการทำการอยู่ที่ 2,800 กิโลเมตร ซึ่งส่วนใหญ่แล้วครับก็สามารถโจมตีพื้นที่ในโซนยุโรปได้ครับ ยกเว้นสเปน พวกมันมีการถูกออกแบบมาให้บินในเพดานระดับสูง สามารถที่จะบินอ้อมภูมิประเทศ เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์และพวกมันก็ถูกสร้างจากวัสดุที่มีการซึมซับสัญญาณเรดาร์ มันก็เลยทำให้ยากต่อการตรวจจับ นี่ก็เป็นในแง่ที่รัสเซียอาจจะมีการใช้พวกเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์นะครับ ปล่อยขีปนาวุธแบบนี้เข้ามา แต่ถ้าหากว่ามองกันอีกในมุมมองหนึ่งนะครับ รัสเซียเองนั้นก็มีเรือดำน้ำอย่างมากมายครับ ทั้งเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้า เรือดำน้ำขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ เรือดำน้ำเหล่านี้นะครับ มันก็สามารถยิงขีปนาวุธคาลิบ ซึ่งก็มีพิสัยการทำการถึง 2,500 กิโลเมตร รัสเซียเองนั้นก็เคยมีการนำมาใช้โจมตียูเครนมาก่อน ทางด้านพลเอกบารอนก็ได้มีการออกมายืนยันว่า ภัยคุกคามที่มาจากเรือดำน้ำนั้นยังไม่ได้เข้าใกล้อังกฤษ แต่เขาก็เตือนว่าในทางเทคนิคแล้วมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ครับ ที่สามารถยิงได้ทั้งหมด 360 องศา ถ้าหากว่า รัสเซียนั้นจะมีการใช้เรื่องของเรือดำน้ำนะครับเพราะว่ามันยิงมาจากมหาสมุทรแอตแลนติกก็ได้ครับยิงมาจากที่ทะเลบอลติกก็ได้ ยิงมาจากทะเลเหนือก็ได้หรือแม้แต่พื้นที่ของทะเลดำก็ได้ครับพวกมัน สามารถที่จะโจมตีอังกฤษ360 องศาทีนี้มันก็มีการมาตั้งคำถามว่า อังกฤษ จะหาวิธีในการป้องกันอย่างไรนะฮะซึ่งในเรื่องนี้เขาก็บอกว่า รัฐบาลเองนั้นก็กำลังสนทนากันครั้งใหญ่ ที่เกี่ยวข้องกับวิธีการแต่เขาก็บอกว่ามันก็ค่อนข้างเป็นปัญหาที่ใหญ่ ปัญหาตรงนี้นะครับมันต้องมีการใช้งบประมาณขั้นต่ำเลยครับ 4,000 ล้านปอนด์ แล้วเรื่องนี้ครับทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอังกฤษก็คือนายแกรนท์แชปครับก็เคยมีการเจรจา เพื่อที่จะมาเข้าร่วมกับระบบป้องกันภัยอากาศสกายชิลด์ของยุโรป และเขาก็กล่าวว่า กระทรวงกลาโหมอังกฤษนั้นอยู่ในขั้นตอนการเจรจาเริ่มต้น ที่เกี่ยวข้องกับสกายชิลด์เหนือท้องฟ้าของยุโรป ทีนี้เบอร์ลินเองนั้นก็เคยเสนอโครงการนี้ครับเพื่อตอบโต้การโจมตีที่มาจากรัสเซีย ต่อยูเครน หากว่าอังกฤษเข้าร่วมนะครับซึ่งอาจจะหมายถึงว่ามันก็จะมีขีปนาวุธแพทริออต จากสหรัฐ หรือขีปนาวุธแอโร่3ที่มาจากอิสราเอลหรือ IRIS-T ที่มาจากเยอรมนีอาจจะมีการนำมาติดตั้งบนเกาะอังกฤษ ในขณะเดียวกันนะครับอังกฤษเองเนี่ยก็มีกองเรือพิฆาตครับ เรือพิฆาตเหล่านี้ก็จะเป็นเรือพิฆาต Type 45 ชั้นดาริ่งครับ ก็ประจำการแถวแม่น้ำเทม พวกมันก็สามารถปกป้องเมืองหลวงได้ครับหากว่าเหตุการณ์มันเกิดความขัดแย้งกัน เรือพิฆาตเหล่านี้ก็จะมีการติดตั้งขีปนาวุธ เอสเตอร์ 15 และ 30 ซึ่งพวกมันก็สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธประเภท cruise missile ได้ ในขณะที่กองทัพบกก็จะมีการใช้ขีปนาวุธสกายเซเบอร์ มันก็เป็นระบบป้องกันภัยอากาศพิสัยกลาง และยังรวมถึงเครื่องบินแบบยูโรไฟเตอร์ไทฟูนนั้น ก็สามารถดำเนินการนะครับบินเข้าไปสกัดกั้นกลางอากาศได้ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ครับอังกฤษ ไม่มีระบบป้องกันภัยอากาศในพิสัยไกล เหมือนกับสหรัฐอเมริกามีแพทริออต อิสราเอลมีแอโร่3หากว่าอังกฤษจะต้องถูกโจมตีที่มาจากขีปนาวุธทิ้งตัวอังกฤษเขาก็ยอมรับอย่างแมนๆว่า มันก็เป็นปัญหาสำหรับเขาเหมือนกัน เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วครับระบบป้องกันภัยอากาศของอังกฤษนั้น มันสามารถที่จะมาตอบสนองภัยคุกคามที่มาจากขีปนาวุธประเภท cruise missile เท่านั้นครับ แต่ว่าโดยอดีตที่ผ่านมานะครับรัสเซียเนี่ยนะฮะมักจะมีการออกมาข่มขู่อังกฤษว่าหากพวกเขาจะโจมตีอังกฤษนะครับพวกเขาเนี่ยคงต้องใช้นิวเคลียร์ เพราะฉะนั้นหากว่าจะเล่นนิวเคลียร์มันก็จะเป็นพวกขีปนาวุธทิ้งตัวนะฮะคงไม่ได้เป็นประเภท cruise missile